มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ สุสานปีศาจ แฮนเซนขมวดคิ้วและหันไปมองที่มิสเตอร์จี้ มิสเตอร์จี้พยักหน้าและพูด ใช่แล้ว สุสานปีศาจ เมื่อก่อนเป็นแค่ Xenogenic Space ธรรมดาธรรมดา แต่วันหนึ่งมันได้มีการต่อสู้ครั้งใหญ่เกิดขึ้นที่นั่น ทำให้ทุกสิ่งเปลี่ยนไป ตอนนี้ใครก็ตามที่เข้าไปในนั้นจะถูกกำจัดพลังให้อยู่ระดับสามัญชน ที่มีแค่ชุดเกราะจีโน่ แม้แต่ราชาก็เป็นแค่สามัญชนเมื่อเข้าไปในนั้น และนั่นก็รวมถึงอาวุธต่างๆด้วย มีแบบนั้นด้วยงั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นที่นั่น แฮนเซนถาม เจ้าได้เห็นความแข็งแกร่งของหงเฟยเผ่าพันธุ์โน่แล้วใช่ไหม มิสเตอร์จี้ถาม แฮนเซนถือว่าเป็นผู้ชมแถวหน้าสุดเลย ดังนั้นเขาจึงพยักหน้าและตอบกลับไป ข้าเคยเห็น สุสานปีศาจเป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากการที่ยอดฝีมืออย่างหงเฟยสองคนต่อสู้กัน มิสเตอร์พูด มันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะต่อต้านการจำกัดพลังของพื้นที่บริเวณนั้น ความแข็งแกร่งของเจ้าจะไม่มีความหมายอะไรที่นั่น และเมื่อเจ้าเข้าไป เจ้าจะกลายเป็นแค่สามัญชนคนหนึ่ง ซึ่งคนที่จะได้เปรียบก็คือคนที่มีวิชาการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม ซึ่งเมื่อเจ้าอยู่ในนั้น เจ้าก็อาจจะพบว่าตนเองฆ่าราชาคนหนึ่งได้เลย ทำไมข้าถึงต้องไปที่แบบนั้นกับเจ้าด้วย แฮนเซนขมวดคิ้ว สถานที่แบบนั้นอาจเป็นผลดีต่อเขาก็จริงอยู่ แต่แฮนเซนไม่ได้คิดว่าตัวเองไร้เทียมทานถึงขนาดที่จะเดินเข้าไปในนั้น อย่างไม่ดูตาม้าตาเรือ ในจักรวาลจีโน่แห่งนี้มีวิชาที่น่ากลัวอย่างวิชาจำลองนภาอยู่ และเผ่าเดมอนก็ไม่ได้แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลแห่งนี้ ซึ่งนั่นหมายความว่ายังมีพลังที่เหนือกว่าวิชาจำลองนภาอยู่อีก ฮันเซนจึงไม่คิดว่าวิชาการต่อสู้ของตนเองนั้นไร้เทียมทาน นอกจากนั้นแล้วการที่พลังถูกจำกัดมันก็ทำให้เขามีโอกาสที่จะตายสูงมากขึ้น ซึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องดี ตำนานเล่าไว้ว่ายอดฝีมือทั้งสองต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงสมบัติบางอย่างภายในนั้น และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้สถานที่แห่งนั้นกลายเป็นสุสานปีศาจ ข้าไม่แน่ใจว่าฝ่ายไหนที่ได้สมบัติไป แต่หลังจากการต่อสู้ครั้งนั้นมันก็มีพืชซีโนเจเนอิกเกิดขึ้นมามากมาย และผลไม้ที่พวกมันออกมาก็มีความวิเศษอย่างมาก ข้าแค่ต้องการพวกมันสักลูกเท่านั้น ข้าหวังว่าเจ้าจะไปกับข้าเพื่อเก็บผลไม้นั้นมา ถ้าเจ้าช่วยเหลือข้าในเรื่องนี้ เจ้าจะได้รับรางวัลอย่างงาม มิสเตอร์จี้พูดอย่างจริงจัง ถ้าผลไม้นั่นมีประโยชน์มากขนาดนั้น ตอนนี้ก็ยังเหลือให้พวกเราไปเก็บอยู่อีกหรอ ซึ่งแต่ถ้ามี นั่นก็แสดงว่าที่แห่งนี้มันจะต้องอันตรายมากๆ แฮนเซนพูด มิสเตอร์จี้ไม่ต้องการจะปิดบังข้อมูล เขาวางเอกสารขึ้นมาและส่งมันให้แฮนเซน ถึงที่สุสานปีศาจจะมีพืชซีโนเจนิกอยู่จำนวนมาก แต่มันไม่มีซีโนเจนิกอยู่เลย ดังนั้นไม่ต้องกังวลไป แต่ภายในนั้นมีเผ่าพันธุ์พื้นเมืองอยู่เผ่าหนึ่ง พวกเขาเป็นเผ่าพันธุ์ชั้นต่ำที่มีแต่สามัญชนที่มีแค่ชุดเกราะจีโน่ พวกเขาไม่มีขุนนางอยู่เลย แต่ทว่าพวกเขาได้กินผลไม้ซีโนเจนิกเข้าไป ดังนั้นถึงแม้พวกเขาจะไม่ได้เป็นขุนนาง แต่พละกำลังของพวกเขาก็เหนือกว่าทหารทั่วๆไป พวกเขาพอจะเทียบได้กับบารอนระดับปานกลางคนหนึ่ง มิสเตอร์จี้พูดต่อ ถ้าพวกเขาออกมาจากที่นั่น โดยรวมแล้วพวกเขาก็ไม่ต่างอะไรจากเศษสวะ แต่ภายในสุสานปีศาจนั้น แม้แต่ราชาก็อาจที่จะต้องพ่ายแพ้ต่อพวกเขา พวกเขาถือเป็นศัตรูคนสำคัญที่พวกเราต้องระวังเอาไว้ แฮนเซนอ่านข้อมูลตรงหน้าและพบว่าข้อมูลส่วนใหญ่เป็นเอกสารที่เขียนด้วยมือ มันไม่ได้มีวิดีโอหรือภาพถ่ายอยู่เลย อีกอย่างหนึ่งภายในนั้น พวกเราใช้เครื่องมืออะไรไม่ได้ นี่จึงเป็นข้อมูลทั้งหมดที่พวกเรามี มิสเตอร์จี้อธิบาย รูปภาพเผ่าพันธุ์พื้นเมืองของที่นั่นดูเหมือนกับมนุษย์ แต่พวกเขามีปีกผีเสื้ออยู่ ผมของพวกเขาตั้งตรงราวกับเปลวไฟ ร่างกายของพวกเขาดูเหมือนกับมนุษย์คนหนึ่ง พวกเขาสวมใส่ชุดเกราะจีโน่เงินที่ดูเงางาม ในเอกสารเขียนเอาไว้ว่าพวกเขาถูกเรียกว่าเคออส พวกเขาไม่ได้เป็นขุนนางหรือซีโนเจนิก แต่ถึงอย่างนั้นพลังของพวกเขาก็สามารถเทียบได้กับบารอนคนหนึ่ง เคออสมักจะได้กินผลไม้ซีโนเจนิกที่นั่นเป็นประจำ ดังนั้นคนส่วนใหญ่ที่หวังจะเก็บผลไม้ จึงถูกพวกเขาฆ่าตาย ซึ่งแม้แต่ดยุคก็ไม่เว้น เมื่อแฮนเซนได้อ่านข้อมูลของผลไม้พวกนั้นเขาก็เริ่มสนใจขึ้นมา ตอนนี้แฮนเซนมียีนบารอนทั้งหมด 86 point และนั่นก็เป็นเพราะเขาได้ชิ้นส่วนของอาวุธซีโนเจนิกมาอย่างต่อเนื่อง เขาไม่ได้กินลูกธนูทั้งสองหรือดาบกระดูกโจรสลัดเข้าไป แต่เขาได้กินมีดเขี้ยวพิษและทุกอย่างที่รับมาไปหมดแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังห่างจาก 100 point พอสมควร ถึงแฮนเซนจะฆ่าไวคาวขวานใหญ่ได้ แต่เขาก็ไม่สามารถรับชิ้นส่วนอะไรมาดังนั้นเขายังขาดยีนบารอนอีก 10 กว่า point หลังจากที่ได้เห็นสรรพคุณของผลไม้ซีโนเจนิกพวกนั้น แฮนเซนก็คิดว่าอาจจะสามารถเก็บยีนบารอนจนเต็มได้ มันจึงถือเป็นเรื่องดีที่เขาจะเดินทางไปที่นั่น และถ้าเขาได้ผลไม้พวกนั้นมามากๆ มันก็มีโอกาสที่เขาจะใช้แลกเปลี่ยนกับชิ้นส่วนของซีโนเจนิกได้อีกด้วย นอกจากผลไม้หนึ่งลูกที่ข้าต้องการ เจ้าจะเก็บผลไม้ที่เหลือไปก็ได้ นอกจากนั้นถ้าข้าได้ผลไม้ที่ต้องการแล้ว ข้าจะยังมอบชุดเกราะที่ทำมาจากชิ้นส่วนของซีโนเจนิกระดับไวคาวให้เจ้าอีกด้วย เมื่อมิสเตอร์พูดแบบนั้น แฮนเซนก็รู้สึกอยากเข้าร่วมด้วย ไม่เพียงแค่เขาจะได้รับชุดเกราะระดับไวคาวเท่านั้น แต่เขายังสามารถเก็บผลไม้กลับไปได้ด้วย เมื่อมิสเตอร์เห็นว่าแฮนเซนไม่ยอมพูดอะไรและลังเลอยู่ เขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและเปิดรูปภาพของชุดเกราะให้แฮนเซนดู ชุดเกราะนั้นมีสีฟ้าและถูกทำขึ้นมาจากเกล็ด มันเป็นชุดเกราะที่ดูเหมือนกับเกล็ดปลา มิสเตอร์ยิ้มและพูด ชุดเกราะนี้มีชื่อว่าชุดเกราะเกล็ดวาริง ซีโนเจนิกหนึ่งตัวจะมีเพียงแค่เกล็ดเดียวเท่านั้น ซึ่งมันต้องใช้เกล็ดกว่า 265 อันในการทำชุดเกราะนี้ขึ้นมา ถ้าเจ้าคิดว่าข้ามีค่ามากขนาดนั้น ฉันก็ตกลง แฮนเซนยิ้มและตกลงที่จะร่วมเดินทางครั้งนี้ ภายนอกเขาดูสงบแต่ในใจเขากำลังตาลายกับรางวัลที่จะได้รับ ชิ้นส่วนของซีโนเจนิกระดับไวคลาว 256 ตัวนั้น ถือว่ามีมูลค่าสูงมากๆ เมื่อได้เห็นชุดเกราะฮันเซนก็ไม่ได้ต้องการที่จะสวมใส่มัน เขาต้องการจะนำมันไปต้มกิน ชุดเกราะทั้งชุดสามารถทำให้เขาพัฒนาจากบารอนไปเป็นไวคลาวได้เลย
มิสเตอร์จี้เล่าให้ฮันเซนฟังว่า งูเกล็ดวารีเป็นเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่ง ครั้งหนึ่งพวกมันเคยถูกท้าสู้กับเผ่าพันธุ์ชั้นสูงเพื่อชิงตำแหน่งภายในจีโนฮอลล์ แต่สุดท้ายแล้วพวกมันก็ไม่สามารถชิงตะเกียงมาได้ ทำให้เผ่าพันธุ์ของมันถูกฆ่าตายจนเกือบหมด ชุดเกราะเกล็ดวารีนั้นทำขึ้นมาจากซีโนเจนิกที่ตายไป และในที่สุดมันก็ตกมาเป็นของเผ่าพันธุ์เดมอน ตอนนี้มิสเตอร์เป็นผู้ครอบครองคนล่าสุดของมัน แต่การเดินทางไปยังสุสานในครั้งนี้เป็นอะไรที่สำคัญและมันยากที่จะหาคนที่มีวิชาการต่อสู้ยอดเยี่ยมอย่างฮันเซนมาช่วยได้ ดังนั้นเขาจึงยินดีที่จะมอบมันเป็นรางวัล หลังจากที่รับข้อเสนอของมิสเตอร์จี้ แฮนเซนก็ได้รู้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเดินทางไปยังสุสานปีศาจได้ ในตอนที่สุสานปีศาจเกิดขึ้นมา เผ่าพันธุ์ชั้นสูงก็ได้ตั้งกฎบางอย่างขึ้นมา ซึ่งเผ่าพันธุ์เดมอนก็เป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ชั้นสูงที่ร่วมกำหนดกฎขึ้นมา พวกเขาจะสามารถส่งคนเข้าไปได้แค่ 4 คนเท่านั้น และจากคนของเผ่าเดมอนเองก็ไปได้ไม่เกิน 2 คน เนื่องจากสมาชิกอีก 2 คนได้ถูกเลือกเอาไว้เรียบร้อยแล้ว มิสเตอร์จึงมีที่ว่างเหลืออีกเพียงแค่ที่เดียวเท่านั้น ในตอนแรกเขามีแผนที่จะพาสาวใช้ติดตามไปด้วย แต่เมื่อได้มาเห็นความสามารถของฮันเซนเขาก็เกิดเปลี่ยนใจขึ้นมา เขาตัดสินใจจะพาฮันเซนไปแทนที่ของเธอ ซึ่งมิสเตอร์จี้เองก็ไม่ได้โง่เขามีหลักประกันที่จะทำให้มั่นใจว่าฮันเซนจะช่วยเหลือเขาอย่างเต็มที่ สาวใช้ของเขาเป็นยอดฝีมือระดับเอิร์ธ และมันยังมีเดมอนคนอื่นประจำการอยู่ด้านนอกอีก ดังนั้นถ้ามิสเตอร์จี้ไม่รอดกลับมาพวกเขาก็จะปิดชีวิตของฮันเซน ทางเข้าสุสานปีศาจอยู่ไม่ไกลไปจากดาวเคส แต่เนื่องจากมันยังไม่เปิดเขาจึงมารออยู่บนดวงดาวเพื่อคอยสังเกตการณ์การบุกการโจมตีของทอรัส เขาไม่ได้คาดคิดว่าจะได้มาเจอคนอย่างฮันเซนในที่แบบนี้ 2 วันต่อมามิสเตอร์จี้ก็พาฮันเซนออกเดินทางจากดาวเคส แต่พวกเขาไม่ได้ออกไปไกล เพราะทางเข้าสู่สุสานปีศาจอยู่บนดาวบริวารที่โคจรอยู่รอบๆดาวเคส เนื่องจากพลังงานของสุสานปีศาจไม่ค่อยเสถียร ในบางครั้งยอดฝีมือที่เดินเข้าไปในสุสานปีศาจก็อาจจะเสียชีวิต ตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าไป ดังนั้นหนทางเดียวที่จะเข้าไปได้อย่างปลอดภัยก็คือ ในช่วงที่ชั้นพลังงานของที่แห่งนั้นอ่อนแอ และพวกเขาก็ต้องกลับออกมาก่อนที่ชั้นพลังงานจะกลับมารุนแรงอีกครั้ง แฮนเซนตามมิสเตอร์เข้าไปยังฐานประจำการที่ถูกสร้างไว้บนดาวบริวารแห่งนั้น มันไม่ได้มีเผ่าพันธุ์ชั้นสูงคนอื่นอยู่ที่นั่น เนื่องจากพวกเขาได้เข้าไปในสุสานปีศาจเรียบร้อยแล้ว มิสเตอร์จี้จึงพาฮันเซนออกจากฐานประจำการและพูดกับฮันเซนว่าเขาจงใจมาสายเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเข้าไปพร้อมกับคนอื่นๆ ดาวบริวารนั้นมีขนาดพอๆกับดวงจันทร์ มันเป็นดาวที่ถูกปกคลุมไปด้วยทรายสีเหลืองและพืชที่เหมือนกับกระบองเพชร เมื่อพวกเขาก้าวออกจากฐาน แฮนเซนก็สังเกตเห็นทะเลทรายที่ทอดยาวไปจนถึงขอบฟ้า แทนที่จะเป็นแค่ดวงจันทร์เล็กๆ มันกลับให้ความรู้สึกราวกับว่ากำลังยืนอยู่ในทะเลทรายมากกว่า แต่ฮันเซนรู้ว่าตนเองได้เข้ามาในสุสานปีศาจเรียบร้อยแล้ว มิสเตอร์เดินหน้าไปขณะที่พูดกับฮันเซน ตอนนี้พวกเราเข้ามาในสุสานปีศาจแล้ว ข้ามีเรื่องหนึ่งที่จำเป็นต้องบอกเจ้า เรื่องอะไร
แฮนเซนไม่ได้ประหลาดใจเท่าไหร่นัก เขารู้อยู่แล้วว่ามีข้อมูลบางอย่างถูกเก็บเอาไว้เป็นความลับ
ผลไม้ที่พวกเรากำลังตามหาในครั้งนี้ถือว่าพิเศษ พวกเราจำเป็นต้องเดินทางลึกเข้าไปจนถึงใจกลาง ซึ่งเป็นดินแดนที่ปกคลุมโดยเคออส ดังนั้นเจ้าควรเตรียมตัวเอาไว้ให้ดี
แฮนเซนยักไหล่และไม่ได้พูดอะไรกลับไป ถึงแม้มิสเตอร์จี้จะไม่บอกเรื่องนี้กับเขา มันก็เป็นสิ่งที่เขาคาดการเอาไว้แล้ว อีกฝ่ายยินดีที่จะมอบรางวัลที่มีค่าให้กับเขา ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่จะต้องเดินทางที่อันตรายแบบนี้ แต่นั่นก็หมายความว่ามิสเตอร์จี้เองก็ไม่มั่นใจในการเดินทางไปตามลำพัง ดังนั้นเขาจึงต้องการให้ฮันเซนเดินทางไปด้วย
ภายในสุสานปีศาจชีวิตของพวกเราก็ถือเป็นหนึ่งเดียวกัน ถ้าข้าตายเจ้าก็ต้องตาย ถ้าข้ารอดเจ้าก็ต้องรอด ดังนั้นถ้ามันมีเรื่องอะไรที่ข้าจำเป็นต้องรู้ เจ้าก็ควรจะบอกข้าซะตอนนี้ อย่าได้ปกปิดอะไรที่จะย้อนมากัดพวกเราทีหลัง
มิสเตอร์จี้พูด แฮนเซนยิ้ม
อย่าได้กังวล พวกเราได้ตกลงกันแล้ว เจ้าจ่ายเงิน ข้าออกแรง พวกเรามนุษย์มีสัจจะ
มิสเตอร์จี้ไม่ได้พูดอะไรอีก ด้วยการที่มีฮันเซนติดตามไปด้วย เขาก็เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ หลังจากผ่านไปได้ไม่นานฮันเซนก็เริ่มจะรู้สึกไม่ค่อยดี เขาเริ่มจะรู้สึกอ่อนแรงขึ้นมา และหลังจากที่เดินทางไปได้หลายสิบไมล์เขาก็อ่อนล้ากว่าปกติ
สุสานปีศาจจะจำกัดพลังของบุคคลภายนอกที่เข้ามา ดังนั้นระวังตัวให้ดี ถ้าเจ้าเห็นเคออสก็รีบซ่อนตัว ถ้าไม่จำเป็นพวกเราไม่ควรเผชิญหน้ากับพวกเขา
มิสเตอร์จี้ก็ดูไม่สู้ดีเช่นเดียวกัน เขามีเหงื่อไหลออกมาจำนวนมาก เห็นได้ชัดว่าเขาเองก็รู้สึกเหนื่อยล้าเช่นเดียวกัน หลังจากที่เดินทางไปอีก10กว่าไมล์ ทะเลทรายก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียว
ดูเหมือนว่าพวกเราจะมาถูกทางแล้ว แต่ถ้าพวกเราเจอกับโอเอซิส มันมีโอกาสที่พวกเราจะเก็บผลไม้ซีโนเจเนอิกได้โดยไม่เจอกับปัญหาอะไร มิสเตอร์จี้ดูตื่นเต้นขึ้นมา แต่พวกเขาก็ยังคงระมัดระวังอยู่ตลอดเวลา พวกเขาไม่อยากจะไปเจอกับพวกเคออส สำหรับคนที่เข้ามาในสุสานปีศาจก่อนหน้า มิสเตอร์จี้บอกแฮนเซนว่าไม่ต้องกังวล พวกเขาได้เลือกเส้นทางไปยังค่ายของพวกเคออส ซึ่งคนปกติจะไม่ไปกัน เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปใกล้ๆกับโอเอซิสขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาก็พบกับผลไม้ที่ดูคล้ายกับองุ่นจำนวนมาก พวกมันมีสีม่วงแดงและเติบโตอยู่ตามเถาวัลย์ พวกนี้คือผลไม้ซีโนเจนิกอย่างนั้นหรอ แฮนเซนมองพวกมันด้วยความประหลาดใจ
ไม่ใช่ พวกมันเป็นแค่ผลไม้ธรรมดา พวกเราต้องเข้าไปลึกกว่านี้ ผลไม้ซีโนเจนิกที่พวกเรากำลังตามหานั้นดูจะเหมือนกับคริสตัล
มิสเตอร์พูด พวกเขาเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็มาเจอเข้ากับองุ่นที่ดูพิเศษกว่าผลไม้อื่นๆ เป็นอย่างที่มิสเตอร์จี้พูดเอาไว้ มันดูเหมือนกับคริสตัลจริงๆ ในจังหวะที่แฮนเซนกำลังเอื้อมมือไปเด็ดมันมานั้น เขาก็รู้สึกได้ถึงอันตรายบางอย่าง มันทำให้เขารีบถอยหลังทันที
จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ